โอ้ลูกค้ากำลังเข้าครับนะคึกครื้นนะครับเนาะ ยิ่งร้อนอยู่ด้วยครับ บรรยากาศด้านในอบอ้าวมากๆเลยครับวันนี้ บรรยากาศร้อนจริงๆครับวันนี้กับอากาศ ของบ้านเราครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับผมเนาะ กับร้านพวกเราวันนี้ครับผมกับวันที่สินค้ามาส่งครับ เรายังไม่ได้เข้าไปพอดีลูกค้าเยอะครับก็เลย ยังไม่ได้เข้าไปด้านในเนาะ แต่มองไปแล้วก็ดูว่าน้ำดื่มจะมาเยอะพอสมควรครับนี่ฮะดู เนี่ยบรรยากาศลูกค้าช่วงเย็นครับ ก็มีหนูๆครับ หนุ่มๆสาวๆครับมาซื้อสินค้าครับเนาะ แล้วถูกดีมีมาตรฐานก็อย่างเงี้ยครับเนาะสินค้ามีเยอะ ลูกค้าก็ อยากเข้ามาครับเนาะจับจ่ายซื้อของกันครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ซื้อครับ นะฮะ อย่างเฮียนี่ก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ทุกวันครับเมื่อวานซื้อเหล้าไปกินได้หมดครับวันนี้ซื้อโซดาไป นะฮะ เข้าไปด้านในอบอุ่นมากครับ อบอุ่นถึงร้อนครับผมบรรยากาศบ้านเราเนาะ นี่ให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ กับร้าน ธีรทรการค้าพวกเราครับผม วันนี้ได้มาเร็วครับอัปเดต ให้เห็นบรรยากาศของชุมชน ของพวกเราครับ เนี่ย ชุมชนบ้านนอกของพวกเราครับประมาณนี้ครับ ช่วงนี้มาเร็วเนาะยังไม่มืดเท่าไหร่ครับ ก็ลูกค้าก็ เพิ่งจะเข้ามาช่วงเย็นๆนะ อากาศก็ร้อนนะครับร้อนอบอ้าวจริงๆแล้วก็สถานที่คับแคบมากๆครับ เนี่ย เป็นอะไรที่อึดอัดพอสมควร เพราะไปดูหลายๆที่ที่ผมเคยเจอมาครับร้านถูกดีมีมาตรฐานนี่ ของเขาจะเปิดโล่งแล้วก็เย็นสบายครับเนาะอากาศถ่ายเทได้พอสมควร แต่ร้านเรานี่ เปิดประตูไป คับแคบมากครับติด เปิดประตูไปชนเคาน์เตอร์เลยเนาะ แต่เราก็ยังไม่แก้ครับ อนาคตครับไม่แน่อาจจะต้องเอากระจกออกครับแต่ว่าช่วงนี้ก็กลัวเรื่องฝุ่นครับเนาะพยายามจะห่วงเรื่องฝุ่นหน่อยก็เลย เอาไว้ครับ อาจจะมีแนวโน้มว่าจะต้องติดแอร์ครับถ้ายอดดีๆหน่อยก็จะติดแอร์ครับผมเนาะ แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่โอ้โหน่าอยู่มากครับด้านในของพวกเราครับอบอุ่นมากครับ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่คือสุดๆไปเลยครับ เนาะ ความร้อนของแสง หลอดไฟครับที่มีเยอะมากมายแล้วก็ความร้อนของเครื่องทำความเย็นครับหรือตู้แช่พวกเราครับมีอยู่3เครื่องใหญ่ๆก็มาทำให้อุณหภูมิด้านในนี่ก็คือร้อนเข้าไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ย วันไหนเมื่อวานเล่าไปหมดนะ หมดแต่โซดา
ครับ
โอ้กินซื้อเมื่อวานซื้อรีเจนซี่ไปครับ กินไม่หมดครับ ต้องเอาโซดาไปเติม เนี่ยเสียนาย เสียนายบ้านนนแดงครับนะฮะ มาใช้บริการทุกวันครับ มาที่ร้านเราทุกๆวัน วันนี้สินค้าเข้าครับเรายังไม่อัปเดตยอดที่มาครับเนาะก็เลยเห็นลูกค้าเข้ามาก็เลยอยู่ด้านนอกไปก่อน รอให้ลูกค้าออกไปก่อนครับจะเข้าไปอัปเดต ยอดที่มาวันนี้สินค้าที่เข้ามาวันนี้ครับเนาะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างครับพวกเราก็จะอัปเดตตรงนั้นให้เพื่อนๆได้ชมครับ ว่าสินค้าที่เราต้องการมาหรือเปล่าสินค้าที่ขายดีมาหรือเปล่าครับ อะไร หนูหนูหัวเราะครับ นะหัวเราะคนถ่าย YouTube นะฮะหลานๆก็มาครับหลานๆมีลูกมีหลานกันหมดแล้ว ครับบรรยากาศด้านในครับเข้าแป๊บเดียวออกมาไม่เท่าไหร่ครับแต่คนอยู่ทั้งวันอย่างน้องจีจี้นี่อยู่ทั้งวันเลย ร้อนระอุมากครับจะขาวคราวนี้แหละครับ จิบจิบจีจี้ขาวคราวนี้แหละ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ ลูกค้าพวกเราเข้ามาแป๊บเดียวครับเข้ามาก็เลือกซื้อเลือกหาก็รีบก็ออกไปครับเนาะแต่พนักงานขายต้องอยู่ตลอดเวลา อยู่กับความร้อนตลอดครับเนี่ย อากาศบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับ นี่ก็คุณพ่อบ้านก็มาเลือกซื้อครับ น้ำมันพืชครับเนี่ย ธรรมดาที่ไหนครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ลูกว่าจะเลือกซื้อนมซื้อน้ำมันพืช ให้ลูกหลานครับ นะฮะ พวกเราก็จะให้ดูบรรยากาศของพวกเราครับ เนี่ย แล้วเราสะอาดนะครับถือว่าสะอาดสะอ้านมากนะครับเนาะ เพราะพวกเราไม่ได้ใส่ รองเท้าเข้ามาด้านในครับเนี่ยฮะ สินค้าเยอะอย่างนี้ครับเลือกซื้อเต็มที่โอ้ขนมมาแล้วเนี่ย ขนมปัง ขนมปังมาแล้วครับเมื่อวานถามหาขนมปังวันนี้มาแล้วเขาเรียกขนมปังอะไรนะจิ๊บนะ ขนมปังแผ่นครับที่ใช้กินกับเนยหรือว่านมข้นหวานครับตัวนี้จะมาแล้วส่วนมากจะไม่เหลือเนาะจะขายดีไม่เคยมีคืนครับสินค้าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีครับเนี่ย แล้วก็มหกรรม1แถม1ก็ยังอยู่ครับ ก็แนะนำลูกค้าด้วยครับ ตอนนี้เครื่องไอตัวน้ำยาไม่ใช่น้ำยาขออภัยครับ ใช่นะ ครีมอาบน้ำครับพูดผิดพูดถูกครีมอาบน้ำครับถูกมากครับ52 บาทนี่1แถม1ก็ถือว่าถูกมากแล้วก็ขนมทางด้านบนครับผมกินจนอ้วนแล้วนะฮะ1แถม1ครับ เห็น1แถม1ก็ดีใจซื้อเอาซื้อเอาเนาะ อ่ะ มาถึงเข้าเรื่องแล้วพวกเราดีกว่านี่ฮะ สินค้ามากี่รายการวันนี้จีจี้ อ้าวพูดภาษาสวยแล้วจำได้ไหมคร่าวๆก็ได้ ประมาณ150ตอนใบสั่งสินค้าเท่าไหร่ น่านหายไปเป็นร้อยรายการครับสินค้าที่ใบสั่งซื้อมา200ตอนมาจริงแค่150ครับ นี่แหละครับผม เนาะ สินค้าที่หายไปมหาศาลแต่ไม่ใช่ว่าเราอยากได้เยอะครับเพราะยังเต็มสต็อกอยู่เลย สินค้าในสต็อกได้เยอะมากๆครับ วันนี้ถึงหมื่นไหมครับ คิดว่า พูดให้ FC รู้ FC เขามาดู FC ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วพอเราขายได้จริงหรือว่าทำเป็นคลิปเล่นๆเพราะเราทำจริงจัง นะ
ขายได้จริง
ได้เท่าไหร่เปิดดูก่อน
ตอนนี้ประมาณ 5,560
ตายแล้วขอให้พูดเลยว่าไม่ถึงแน่นอนครับวันนี้ 6:30ครับเพิ่งได้แค่ 5,000 ครับ เนี่ยน่าจะไม่ถึงหมื่นครับวันนี้ นี่ครับก็เริ่มร่อยหรอแล้วครับวันที่14วันนี้เนาะ14 มีนาคมครับ กับบรรยากาศการขายของร้านถูกดีมีมาตรฐานของเราครับ นะฮะพวกเราส่วนมากจะไม่ได้สินค้าชนิดเป็นตัวใหญ่ๆครับเป็นสินค้าชิ้นเล็กๆครับเนาะนี่ฮะ พ่อบ้านแม่บ้านครับก็ถือตะกร้าครับ นี่น่ารักมากครับ ผัวหิ้วตะกร้าครับเมียจับจ่ายครับผมถือว่าน่ารักครับนี่ฮะ หลานๆครับมาเลือกซื้อสินค้ากัน พวกเราก็มาอัปเดตครับเรื่องของใบสั่งสินค้าที่ผมได้คุยไปคลิปที่แล้วครับว่าอยู่ที่241รายการ แต่พอเข้ามาจริงๆสินค้ามาแค่150รายการครับหายไปเป็นร้อยรายการครับเนี่ย จิ๊บแล้วก็น้ำมันพืชมาเยอะไหม น้ำมันพืชมา3ลัง ก็น่าจะขาย หมดพอดีแหละครับพูดถึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ขายดีอะไรมากมาย นุ่นเอาอะไรเนี่ย ซื้อไปทำไม ฮะ
ไม่บอก ไม่บอก
เอา ซื้อไปกินเองนะ
ไม่
อ๋อเอาซื้อไปขาย
ซื้อไป
นะ
ชิมพรุ่งนี้ปัดชิม
ปัดชิมเอาหลานจะปัดชิมครับนะ เนี่ย สินค้าราคาถูกสินค้ามีทุกอย่างนะฮะ เมียเป็นคนชี้ผัวเป็นคนยกครับนี่ฮะถือว่า คนอย่างนี้เจริญครับเนาะ เชื่อเมียมากครับ เนี่ยพวกเราก็มาอัปเดตสินค้าพวกเราครับทุกๆวันเนาะมีอะไรคุยก็คุยไปอยากให้เพื่อนๆได้ชมครับกับบรรยากาศของพวกเราครับ หรือว่า พี่ๆน้องๆได้เข้ามาชมแล้วเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำผมจะเล่าว่าพวกเราจะได้กำไรเท่าไหร่ ต่อวันขายยังไงพอได้เท่าไหร่อยู่ได้หรือเปล่านี่ครับเห็นของแท้แน่นอนครับ เราไม่มีการมิกการทำคลิปตัดต่อเราไม่มีครับ พวกเราลงกันชัดๆตรงการเห็น ร้อนก็บอกว่าร้อนครับหนาวก็บอกว่าหนาวครับเนาะ สินค้ามีก็บอกว่ามี อันไหนแพงอันไหนถูกเราก็พูดไป เพราะเราอยากให้เห็นบรรยากาศจริง ๆ ของร้านพวกเรา และรายได้ที่ได้จริง ๆ จากการทำร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ เผื่อเพื่อนๆมาดูแล้ว น่าทำเนาะก็ทำไปครับ แต่บางคนมองว่าไม่น่าทำก็นี่ฮะเป็นข้อคิดข้อวิเคราะห์ ข้อเปรียบเทียบได้ครับว่า สมควรที่จะทำหรือเปล่าครับร้านถูกดีมีมาตรฐานเนาะเนี่ย แต่ผมมองในเรื่องของผมผมไม่ได้พูดอวยถูกดีครับ ผมก็มองว่าสินค้าที่ได้ให้เรามาขายอย่างมากมายขนาดนี้ แล้วก็เราพอขายได้ได้กำไรมั่งครับ แบ่งปันคนขาย แบ่งปันกำไรที่เหลือกันไป โอ้มีเรื่องหนึ่งครับ วันนี้พวกเราไปเสียภาษีเขาเรียกว่าไงภาษี หักหน้าที่จ่ายครับภาษีประจำเดือนของร้านถูกดีมีมาตรฐานของเราประจำเดือน กุมภาพันธ์ครับพวกเรายอดขายไปที่300,000กว่าบาทครับกำไรอยู่ที่40,000กว่าบาทเนาะ พวกเราเสียภาษีไป1,500 บาทครับนี่ฮะ เสียภาษีครั้งแรกไปที่1,500 บาทครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะก็ถือว่าไม่เยอะครับวันนี้ไปที่สรรพากรนะครับเนาะ เสียภาษีไปแล้วครับ ครั้งแรกครับ นะฮะ กับรากับ1,500 บาทลูกค้าก็เดินหนีกล้องครับเนาะนี่ ลูกค้าเดินหนีกล้องครับ ได้เป็น พระเอกนางเอกหมดครับมาร้านถูกดีตรงนี้ครับ จนจิบจิบจีจี้นี่ไม่อายกล้องแล้ว เห็นกล้องยิ้มใส่เลยเนาะ วันนี้เรามาอัปเดตหลายๆอย่างเรื่องของภาษีครับ ที่เราไปจ่ายที่สรรพากรอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เสียภาษีไปครับที่ 1,500 บาทครับผมเนาะ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับการทำคลิปทุกๆวันอัปเดตทุกๆวันกับพวกเราครับ ธีรทรการค้าครับผม ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ วันนี้ ก็มาเล่า มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเช่นเคยครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ